อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบงานไม้ทุกท่าน วันนี้ ผมจะมาสอนการทำ ชุดโต๊ะกินกาแฟนะครับ อาจจะประกอบไปด้วยเก้าอี้สองตัว แล้วก็โต๊ะหนึ่งตัว สำหรับนั่งชิวๆกินกาแฟ ตอนนี้ ไม้พร้อม เครื่องมือพร้อม เราไปกันเลยครับ ไม้ผลิตที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ผลิต ขนาดหน้ากว้าง เก้าจุดห้า เซนติเมตร ความยาว ความยาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตร ความหนา สิบห้า มิล หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งแผ่นนะครับ จะได้โครงสร้าง สี่ ตัวนะครับ เราจะผ่าครึ่งแล้วก็ แบ่งสอง ก็จะได้ สี่ ตัว ของโครงสร้างนะครับ ก็รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นเซตเซตเซตไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเก้าอี้สองตัว โต๊ะหนึ่งตัว นะครับ เตียนนี้ก็จะผ่ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับจากไม้ผลิตหนึ่งมัดที่เตรียมจะมาทำชุดนั่งกินกาแฟนะครับรายละเอียด มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ อ่าไม้ซอย ห้าสิบสามเซน หกตัวนะครับหกตัว ห้าสิบสามเซน ตัวที่สอง ไม้ซอยเหมือนกันนะครับ ห้าสิบหกเซนเก้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีสองตัวสอง สองแบบนะครับ มีห้าสิบสามเซน กับห้าสิบหกเซน ก็คือ ห้าสิบหก ลบสามเซนนะครับก็คือตัวไม้ ไม้จะหนา หนึ่งจุดห้า เซน สองแผ่น ก็รวมเป็นสามเซนนะครับจะลบด้วยสามเซน ต่อไปโครงสร้างนะครับนี่คือโครงสร้างทั้งหมด ห้าสิบหกเซนคูณยี่สิบสี่ตัว ยี่สิบสี่ตัวนะครับ มันมี โครงสร้างแล้วก็ซอยที่เท่ากันนะครับห้าสิบหกเซน ส่วนในนุ่นลบสาม ต่อไปนะครับ ไม้โครง พนักพิงนะครับ ยาวหนึ่งร้อยเซนตัวนี้นะครับไม้โครงพนักพิง สี่ตัว ก็คือเก้าอี้สองตัว ตัวละสองอัน นะครับเราจะทำเก้าอี้สองตัวเป็นสี่อัน ต่อไป อันนี้ จะเป็นไม้ครอบ พนักพิงตัวบนนะครับเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราเราค่อยมาตัดนะครับ ส่วนนี้ไม้เหลือ จากการผ่านะครับห้าสิบหก ห้าสิบหกเซน standby นะครับ สองอันนี้ ก็เอามาตั้งไว้ ที่เหลือนะครับไม้ปูเก้าอี้กับไม้ปูโต๊ะนะครับรวมไปถึงพนักพิงเหลือเท่าไหร่เราเข้ามาตัดทีหลังนะครับ ตอนนี้เรามาประกอบเฉพาะโครงสร้างยี่สิบสี่ตัวนี้ก่อนนะครับไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราจะแยกส่วนที่ทำก่อน แล้วก็ทำหลัง โดยการแยกเป็นสัดส่วนไปนะครับ เพื่อง่ายต่อการหยิบเอามาทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการเลือกตะปูลมและก็น็อตเกียร์ปล่อยนะครับ โดยเอาไม้มาเทียบนะครับ เวลาที่เราจะยิงไม้ ประกบคู่นะครับ โดยเอาตะปูลมขนาด ที่เหมาะสม กับไม้นะครับ ตะปูลมที่จะใช้กับไม้พเลทนะครับ ก็จะมี เอฟ สามสิบ เป็นตัวหลัก แล้วก็ เอฟ ยี่สิบห้า แล้วก็ เอฟ ยี่สิบ ที่เห็นในภาพก็จะเป็นไม้ขนาด สิบห้า มิลประกบคู่กันนะครับ ก็จะได้ ตะปูลมที่เหมาะสมก็จะเป็น เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนน็อตเกียร์ปล่อยนะครับ เราจะใช้สองรุ่นด้วยกันก็คือ หนึ่ง นิ้วแล้วก็ หนึ่งจุดสอง นิ้ว นะครับ ดูเทียบตัวแรกนะครับ เป็นน็อตเกียร์ปล่อยขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วก็จะไปอยู่กลางๆ ของไม้ตัวที่สองนะครับ ส่วน หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ ก็ปลายแหลมก็จะออกมานิดนึง ส่วนการใช้งานสองขนาดนี้ก็จะใช้งาน ขึ้นอยู่กับ การประกบไม้นะครับ งานชุดนี้ก็จะใช้น็อตเกียร์ปล่อยสองไซส์นี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เผื่อเวลาที่เรายิงไปบนเนื้อไม้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการโชว์หัวน็อตที่ขาวสะอาดนะครับ ตัวแรกที่เราจะทำการประกอบนะครับ ก็คือ ตัวโครงสร้าง ห้าสิบหก เซนนะครับ ยี่สิบสี่ ตัวนี้เราจะมาประกอบให้เป็นสี่เหลี่ยมด้วยกัน โดยการทากาวจุดที่ไม้ชนกับไม้นะครับ แล้วก็ยิงปืนลมเข้าไป มุมละสองตัวนะครับ ส่วนตรงกลางระหว่าง ตะปูลมสองตัวนะครับ เราจะยิงน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ให้โครงสร้างมันแน่นยิ่งขึ้น โครงสร้างของชุด กินกาแฟชุดนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ จำนวนหกตัวด้วยกันนะครับ เพราะว่าเก้าอี้หนึ่งตัวนี่จะประกอบโครงสร้างสี่เหลี่ยมสองอันนะครับ โต๊ะสองอัน แล้วก็เก้าอี้อีกตัวหนึ่งอีกสองอันรวมเป็นหกอันนะครับ เราก็จะประกอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบหกอัน ตามแบบแปลนที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเมื่อครบหกอันที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ยกมายิงน็อตเกลียวปล่อยนะครับ โดยเราจะทำพร้อมๆกันนะครับ โดยการใช้ดอกไทเปอร์นะครับ เจาะนำไปก่อนเพื่อป้องกันไม้แตกนะครับ แล้วก็ เราจะฝังหัวน็อตไปในตัวด้วยนะครับ น็อตที่ใช้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ ยิงโครงสร้างนะครับ เราจะยิงจุดละตัวนะครับ ถ้ายิงสองตัวนี่ ในโครงสร้างเดียวกันในไม้อาจจะแตกได้นะครับ เราก็เลยใช้ตะปูลมยิง เป็นรัศมีข้างๆไว้ ชุดเก้าอี้ชุดนี้นะครับใครที่สามารถหาไม้หน้า สิบสอง เซนได้นี่ยิ่งดีนะครับเวลาแบ่งครึ่งนี่ก็จะได้โครงสร้าง หก เซนนะครับอันนี้ผมได้ไม้ เก้าจุดห้า เซนมาเวลาแบ่งครึ่งก็จะได้ สี่จุดหกศูนย์ เซน นะครับมันก็เลยดูเล็กไปนิดหนึ่ง เมื่อเราทำการยิงน็อตเกียร์ปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสี่ด้านเราก็จัดให้มันอยู่เรียบร้อยจากนั้นวัดจากมุมที่เรายิงน็อตเกียร์ปล่อยนะครับ ไปสามสิบหกเซน นะครับทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง สามสิบหกเซนนี่ก็คือส่วนสูงจากพื้นไปหาที่นั่งนะครับสามสิบหกเซนจากนั้นก็เอาไม้บรรทัดขีดเส้นเลยนะครับเผื่อว่าเราจะวางไม้ซอยได้สะดวกนะครับ เส้นขีดยิ่งชัดยิ่งดีนะครับจากนั้นเมื่อขีดเสร็จนะครับเราก็จะทำเก้าอี้ตัวแรกนะครับโดยการใช้ซอยห้าสิบหกเซนนะครับจำนวนสามตัวนะครับโดยยกสองตัวแรกมาก่อนจากนั้นก็ทากาวบริเวณเส้นที่เราขีดเอาไว้นะครับเส้นสามสิบหกเซนสามสิบหกเซนนี่ก็คือ ออกขอบบนนะครับวัดไปจากพื้นสามสิบหกเซนแล้วก็ เอาปลายไม้ไปวางที่เส้นสามสิบหกนะครับจากนั้นก็ยิงตะปูลมตัวเดียวก่อนนะครับแล้วก็เอาฉากสามเหลี่ยมมาปรับให้ได้ฉากจากนั้นก็ ซ้ำไปรอบๆนะครับสี่มุมสี่ตัวนะครับ จากนั้นก็พลิกทำมุมตรงกันข้ามนะครับลงข้างล่าง เหมือนเดิมนะครับตรงที่เส้นสามสิบหกเซนนะครับโดยเอาขอบไม้มาชน แล้วก็ยิง การยิงนะครับก็คือปรับด้านข้างให้เสมอไปด้วยนะครับเพราะว่าง่ายเวลาทำชิ้นต่อไปนะครับเพราะว่างานชุดนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับทุกมุมของมันจะต้องได้ฉากนะครับ จากนั้นเรายกตัวโครงสร้างสามสิบหกเซนนะครับให้ขนานกับพื้นทั้งสองตัวนะครับ เรามาวัดเพื่อใส่ซอยตัวล่างนะครับโดยวัดจากมุมหนึ่ง ไปสามสิบเจ็ดเซนนะครับแล้วก็ขีดตั้งไว้จากนั้นก็ทากาว แล้วเอาซอยตัวล่างนะครับทาบไป โดยออกขอบนอกนะครับจากนั้นก็ยิงด้วยปืนลม พอเรายิงเสร็จนะครับเราทำการเจาะด้วยดอกไทเปอร์เข้ากึ่งกลางนะครับเราจะยึดไม้ตัวซอยทั้งหมดยิงกับโครงสี่เหลี่ยมนะครับโดยเราจะยิง จุดละตัวเข้ากึ่งกลางนะครับ โดยน็อตเกลียวปล่อยที่จะใช้ก็ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้า หนึ่งจุดสอง นิ้วนี่ มันจะยิงทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พอเรายิงน็อตเกลียวปล่อยเสร็จเราก็ยกไปไว้บนพื้นนะครับอ่านี่คือโครงสร้างตัวแรก ต่อไปก็มาทำตัวที่สองนะครับเหมือนกันเหมือนเดิม ถ้าดูไปดูมานี่หลายหลายท่านอาจจะงงนะครับว่าผมทำอะไร นี่ก็คือโครงสร้างของเก้าอี้นะครับ ชุดโต๊ะเก้าอี้นี่ดูอาจจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทำพร้อมกันทั้งเก้าอี้และก็โต๊ะนะครับ แถมเก้าอี้อีกสองตัวด้วยกัน บางทีอาจจะดูยุ่งยาก บางทีอาจจะดูไม่เข้าใจนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามจะทำชุดเซตที่เป็นชุดเดียวกันให้อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ โดยไม่ได้ทำแยกเก้าอี้ ไม่ได้แยกโต๊ะนะครับ ผมจะทำชุดเดียวไปพร้อมกันในคลิปเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าผมทำคลิปแยกนะครับ เก้าอี้อีกคลิปหนึ่งโต๊ะอีกคลิปหนึ่ง มันจะเป็นการยุ่งยากสำหรับคนที่กำลังฝึกหัดนะครับ ต้องไปหาคลิปนู้นคลิปนี้มานะครับ เพื่อประกอบกันเป็นชุดนะครับ ผมก็เลยตั้งใจให้มันเสร็จภายในคลิปเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการทำโครงสร้างเก้าอี้ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้กำลังเจาะดอกไทเปอร์เพื่อยิงน็อตเกียร์ปล่อย ถ้าชุดหนึ่งมีเก้าอี้สองตัวนี่ก็ทำง่ายนะครับ ก็คือทำเก้าอี้เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ โดยใช้บล็อกตัวเดียวกันขนาดไซส์ไม้ก็ตัดยาวเท่าๆกันนะครับ พอเราได้โครงสร้างเก้าอี้ตัวที่สองแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำโต๊ะนะครับ โครงสร้างของโต๊ะนะครับ เราจะใช้ซอยห้าสิบหกจำนวนสี่ตัวด้วยกันนะครับ การประกอบซอยตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองจะเหมือนกับการประกอบซอยของเก้าอี้นะครับ ก็คือส่วนสูงจากพื้น สามสิบหก เซนเหมือนกันนะครับเมื่อเรายิงซอยทั้งสองตัวนะครับ ติดกับโครงสี่เหลี่ยมกับฉากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งซอยที่สูง สามสิบหก เซนนะครับ ขนานกับพื้นทั้งสองตัว จากนั้นวัดจากมุมหนึ่งไปหา สิบสาม เซนนะครับ ทั้งสี่ด้าน เพื่อเราจะทำการติดตั้งซอยขาโต๊ะนะครับ โดยวัดเอาจากขอบนอก ถ้าเอาขอบนอกก็คือขอบนอกทั้งหมดนะครับจากขาด้านนี้ไปหาซอยตัวแรก สิบสาม เซน จากขาด้านนู้นมาหาซอยตัวที่สองก็ สิบสาม เซนนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเรายิงซอยทั้งสองตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็หยิบซอย สามสิบห้า เซนนะครับ มาวางบนซอย สามสิบหก นะครับ ก็คือซอยคู่แรกที่เราวัดจากพื้นไปหาเส้น สามสิบหก ก็คือตัวนั้นแหละครับ เอาไปวางแล้วก็ติดกาวยิงด้วยตะปูลมทั้งสองด้านนะครับถ้าให้ดูตอนนี้นะครับ เรายังนึกภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นโต๊ะอะไรนะครับ เดี๋ยวพอเราติดตั้งไม้ซอย สามสิบห้า ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะมาวัดไม้ปูข้างบนนะครับ สรุปนะครับความยาวที่ได้ก็จะตกอยู่ที่ห้าสิบหกเซน ก็คือมันจะเท่ากับซอยที่เราตัดห้าสิบหกเซนนั่นแหละครับ เมื่อวัดแล้วมันเท่ากันเรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะมาตัดไม้ปูบนที่มีความยาวห้าสิบหกเซนนะครับ โดยจะใช้ไม้ผลิตเต็มแผ่นนะครับ สามแผ่นด้วยกัน มาตัดบนถาดที่ผมติดตั้ง stopper ไว้ที่สามสิบหกเซนนะครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทากาวบนโครงสร้าง ของโต๊ะนะครับ การวางไม้ปูของผมนะครับก็คือผมจะวางจากด้านนอกเข้าไปหาด้านในนะครับด้านนอกนี่พอติดตั้งปั๊บแล้วก็ยิงไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มันล้นออกไปข้างนอกเวลาเราเอาไม้ปูแผ่นต่อไปมาวางนะครับ ตะปูลมที่ยิงนะครับ จะยิงประมาณแผ่นหนึ่งประมาณสี่ตัวด้วยกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามุมละตัว เมื่อเราปูไม้เต็มแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาวัดหา ขนาดของไม้ที่ขาดอยู่นะครับจากนั้นก็มาซอย ตามขนาดติดกาวแล้วก็ยิง โครงสร้างของโต๊ะ กินกาแฟตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ ตอนนี้นะครับนี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับตัวโต๊ะ แล้วก็มันจะมีโครงสร้างของเก้าอี้อีกสองตัวยังไม่เสร็จ เราก็มาจัด ให้มันอยู่ในระบบก่อนนะครับ ทีนี้เราจะไล่ทำเก้าอี้ไปทีละตัว ตัวแรกนะครับซอยห้าสิบสามไปวางบนซอยห้าสิบหกนะครับทั้งสองด้านโครงสร้างของเก้าอี้ที่ต้องมาทำบนพื้นนะครับมุมกล้องกับเรือนโรงนะครับมันจะทำให้ตาลาย เลยต้องยกมาทำด้านล่างเพื่อมุมกล้องที่ชัดกว่านะครับจากนั้นเมื่อยิงซอยห้าสิบสามเสร็จเราก็เอาไม้พนักพิงนะครับมาทำการวัดองศานะครับโดยด้านล่างไปชนกับซอยวัดจากมุมสามสิบเจ็ดนะครับส่วนด้านบนก็ชนขอบเหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราก็วัด แล้วก็ขีดเพื่อไปตัดเหลี่ยมนะครับให้มันเข้ากับโครงสร้างของเก้าอี้นะครับจากนั้นเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทากาวเพื่อทำการติดตั้งทั้งสองด้าน เวลายิงตะปูลมนะครับเราจะยิงจุดละสองตัว เว้นตรงกลางนะครับเพราะว่าตรงกลางนี่เราจะยิงน็อตเกียร์ปล่อยนะครับเพื่อให้ ไม้พนักพิงติดกับโครงสร้างได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พอจะเป็นรูปร่างของเก้าอี้มานิดหนึ่งแล้วนะครับจากนั้นเราก็เจาะด้วยดอก taper นะครับเพื่อทำการยิงน็อตเกียร์ปล่อย น็อตเกียร์ปล่อยที่ใช้ยิงนะครับก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการยิงทั้งสองข้างนะครับของไม้พนักพิง เมื่อยิงน็อตเกลียวปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาวัด ความกว้างของไม้พนักพิงนะครับว่ากว้างเท่าไหร่ ความกว้างที่ได้ก็จะได้ประมาณ สี่สิบหกจุดเจ็ด เซนนะครับ เมื่อได้ความยาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกไม้เอาแผ่นสวยๆนะครับสำหรับทำเป็นไม้พนักพิงนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตัดที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด เซน พอตัดเสร็จเราก็เอาไปติดตั้งที่พนักพิงเลยนะครับ โดยการทากาว ตัวแรกนะครับที่เราจะทำการติดตั้งก็คือสุดขอบไม้เลยนะครับ ไม้ที่เราวัดไม้พนักพิงก็ยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับ ก็ตัด องศาไปเมื่อกี้ก็ประมาณสองเซน ส่วนแผ่นที่สองนะครับ เราจะให้ห่างจากไม้แผ่นแรกประมาณสามนิ้วนะครับ เมื่อวัดได้สามนิ้วเราก็ติดตั้งแผ่นที่สอง ลงไปนะครับ โดยการยิง สี่ตัวนะครับ มุมละตัว เมื่อยิงพนักพิงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทากาวบนโครงไม้สำหรับปูไม้รองนั่งนะครับ ไม้ปูรองนั่งก็จะยาว ห้าสิบหกเซนนะครับ โดยปูไปให้เต็มขาดเหลือเท่าไหร่เราค่อยหาเศษไม้มาเติมนะครับ ในส่วนที่ขาด จากนั้นเราก็ทำการยิงด้วยตะปูลมนะครับ เหมือนเดิมมุมละหนึ่งตัว ต่อจากนั้นเราก็มาวัดหาความยาวของไม้ ที่พักแขนนะครับ เมื่อได้ความยาวเสร็จเรียบร้อยเราก็ทากาวแล้วก็ติดตั้ง ไม้พักแขนตัวนี้นะครับ จะยาว ห้าสิบ เซนกว้าง เจ็ด เซนนะครับ โดยการติดตั้งนะครับ เราจะให้เหลือไปข้างหน้าประมาณ สี่ เซนนะครับ โดยใช้เวอร์เนียร์วัดให้เท่าๆกัน โดยเก้าอี้หนึ่งตัวนี้จะมีที่พักแขนสองอันนะครับ เราทำสองตัวก็สี่อัน จากนั้นเราวัดตัดแล้วก็ติดตั้งให้เท่าๆกันนะครับ ส่วนไม้ที่เหลือจากการผ่าที่พักแขนนะครับ เหลือประมาณสองเซนครึ่ง ผมก็เอามาเติมส่วนที่ขาดของไม้รองนั่งนะครับ เพราะว่ายังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ ตัวแรกเสร็จนะครับ เก้าอี้ต่อไปเราจะมาทำตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ผมจะให้ดูแบบ ชัดๆเลยนะครับ ซอยห้าสิบสามใส่ลงไป ทากาว จากนั้นก็ยิง ยิงจุดละสองตัวนะครับ จากนั้นไม้พนักพิงนะครับสองตัว ติดกาวทั้งสามจุด ยิงด้วยตะปูลม จุดละสองตัว ท่อนที่สองทากาวทั้งสามจุด ยิงด้วยตะปูลม จุดละสองตัว เจาะแล้วก็ฝังด้วยน็อตเกลียวปล่อย จากนั้นติดตั้งไม้พนักพิงยาว สี่สิบหกจุดเจ็ด เซนตัวบน จากนั้นก็วัดระยะห่างจากตัวบนและก็ตัวล่างประมาณสามนิ้ว ขีด ทากาวแล้วก็ติดตั้ง ยิงด้วยตะปูลม ทากาวสำหรับปูไม้รองนั่ง จากนั้นก็วางไม้ พอวางไม้เสร็จเรียบร้อยก็จัดไม้ให้ตรงนะครับ จากนั้นก็ยิงด้วยตะปูลม พอยิงเสร็จเราก็ติดตั้งที่พักแขนทั้งสองข้างนะครับ อย่าลืมบัวเนียนะครับ มันจะได้ตรงกันทั้งสองตัวนะครับ จากนั้นเราก็หาเศษไม้มาเติมในส่วนที่ขาดนะครับ ของไม้ปูรองนั่งนะครับอตอนนี้ชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งกินกาแฟก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือไม้อีกสองตัวนะครับ ก็คือไม้ครอบพนักพิงตัวบนนะครับสองตัว มาวัดตัดให้เท่ากับไม้พนักก็คือ สี่สิบหกจุดเจ็ด เซนพอตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาทากาว เพื่อจะทำการติดตั้งไม้ครอบบนพนักพิงนะครับ ทั้งสองตัว ทากาวเสร็จเรียบร้อยติดตั้งแล้วก็ยิงด้วยตะปูลม พอเราดูจากมุมนี้นะครับ ไปด้านหน้าส่วนที่พักแขนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นเหลี่ยมๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้เรามาจัดการทำให้มันโค้งนะครับอะไรก็ได้ที่มันโค้งๆแล้วก็ใช้ดินสอวาดตามนะครับ จากนั้นก็ตัดด้วยจิ๊กซอว์เพื่อลดการเกิดอันตรายจากเหลี่ยมไม้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้เราจะสัมผัสบ่อยนะครับที่พักแขน ช่วงแรกๆนะครับของการสร้างโครงสร้างของชุดกินกาแฟชุดนี้นะครับ อาจจะดูงงๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะให้มันเป็นรูปร่างนะครับ มันก็หลายขั้นตอนแล้วก็ยิ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับ กับการทำโต๊ะตัวเดียวนะครับ พอตัดเหลี่ยมไม้เสร็จนะครับ เราก็มาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สามร้อยหกสิบนะครับ เพื่อลบเสี้ยนไม้นะครับ ที่มันยังฝังอยู่ขอบขอบไม้ริมไม้แล้วก็กลางไม้บางส่วนนะครับให้มันเนียบยิ่งขึ้นนะครับ เวลานั่งจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับเสี้ยนไม้นะครับ ส่วนหลังจากการขัดกระดาษทรายนะครับ จะเป็นการย้อมสีทาเลกเกอร์หรือว่ายูริเทนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนนั้นมันก็จะง่ายไปอีกนะครับ ที่ยากก็คือโครงสร้างของชุดนี้นะครับ ถ้าได้โครงสร้างปั๊บเรื่องนั้นเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนตอนนี้ชุดโต๊ะกินกาแฟพร้อมเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ